คาดว่า missuniverse ปีนี้อาจจะเป็นเม็กซิโกก็ได้นะคะ จากข่าวดราม่าในวันสองวันที่ผ่านมา ตอนนี้ทั่วโลกจับตาแล้วก็เล็งไปที่มิสเม็กซิโกและเป็นกำลังใจให้นางอย่างมากมาย จากผู้ติดตามเพียงแค่ 300,000 คนกลายเป็น 1 ล้านคนภายในวันเดียว นั่นเป็นการยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยนางมีแสงมีพลังอำนาจสูงมาก และบวกกับเจ้าของคือคุณราอูลซึ่งเป็นคนเม็กซิโกเอง ซึ่งปีที่แล้วคุณราอูลก็ดันเม็กซิโกจากผู้หญิงหงอยๆหนึ่งคนสามารถชนะโอปอได้ นั่นเป็นการบอกว่าคุณราอูลก็อาจจะผลักดันให้มิสเม็กซิโกปีนี้ต่ำๆก็คือเข้ารอบ top 5 แล้วคุณอย่าลืมนะปีนี้เนี่ยกรรมการส่วนใหญ่ก็มาจากฝั่งลาติน แล้วพวกเขาก็ติดตามข่าว และพวกเขาก็ให้กำลังใจมิสเม็กซิโกอย่างมากมาย เท่ากับมิสเม็กซิโกปีนี้เป็นต่อในหลาย ๆ ด้าน แต่สิ่งเดียวที่จะหยุดฝันมิสเม็กซิโกคนนี้ก็คือการที่นางตอบคำถามและนางก็อ้องไมค์กลางอากาศแล้วคุณคิดว่ามิสเม็กซิโกคนนี้จะมงหรือเปล่า หรือคุณคิดว่านางควรจะเข้ารอบไหนไหนบอกคุณพี่ปีเก้หน่อยสิคะ